สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุทุกคนมื้อนี้บ่าวพรมาบ้านเนาะแต่มาพ่อแม่ตู้เพิ่นว่าแม่ตู้เพิ่นว่าเพิ่นสิมารับจ้างล้างจานพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าบ่มีเงิน บ่มีหยังติดตัวจักบาทเนาะมีเงินอยู่ 3,000 กีบพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่บ่าวพรจะมาสัมภาษณ์ว่าเพิ่นมาเฮ็ดหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องนะ ขอติดเด้อ
ยังลูก
ขอสัมภาษณ์แจ้ แม่ตู้หากะมาเมื่อเช้านี่แม่นบ่
แม่นแหละแม่นแหละ
อ๋อมาเมื่อเช้านี่ มารับจ้างล้างถ้วยล้างจานบ่
แม่นแหละ
อ๋อ มี ปกติเนี่ยรับ ล้างถ้วยล้างจานนี่เพิ่นให้จักพัน
เพิ่นให้20,000 30
20,000 ต่อมื้อหนึ่งบ่
แม่นแหละ
แม่มาทุกมื้อหรือว่าหากะมานี่
หากะมา3-4 มื้อมาทีนึง
3-4 มื้อมาทีนึงแต่เก่าเพิ่นเอาอยู่บ่
บางหันเอาแต่นี่เขาว่าเอาแล้วแต่นี่
แต่ประเทศใดบัดนี้เพิ่นบ่เอาแหละ
สิเมื่อแล้วลูก
เมื่อจะทำคุณบ่บัดนี้
บ่าย 1 โมง
บ่าย 1 โมง
โดย
รอรถบ่
เมื่อรถเขามาขายถ่านก็มันก็อีก
อ๋อ รอรถมาขายถ่าน เพราะเมื่อนำเขา
แม่นแหละ
เพิ่นก็ให้เมืออยู่เนาะ
เมืออยู่ เพื่อนใกล้กันเด้ลูก
อ๋อ
เพื่อนใกล้กัน บางงานวันเขาก็เอิ้นใส่เขาก็จะใส่เขา เขาซักเสื้อผ้าก็แล้วก็ซักให้เขาก็เห็นกันลูก นั่งนี่ใช่ไหมปะนี่
ฮะ อ๋อ มันเป็นไม้ เป็นไม้ บ่เป็นหยังดอก เด้อ ขอโทษเด้อ ไอ้
เป็นไม้
เป็นไม้ เป็นไม้ อัดคลิปบ่เป็นหยังดอก
บ่
อากาศมาตะเล่นไทย
โอ้ โชคดีลูกเอ้ย มีแม่ลูก
กินข้าวเช้าแล้วบ่
ยังบ่ทันกินลูกหลา
โอ้ ยังบ่ทันกินข้าวเช้า ยังบ่ทันกินข้าวเช้าเอ้ย มันเป็นมาไกลครับ อยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่อยู่กันจักคนนะแม่
ผู้เดียวลูกหลา
อยู่คนเดียว
ผู้เดียว ลูกเพิ่นสามคน เพิ่นอยู่นำเมียเขาหมด ผู้ชายหมด
โอ้ ลูกเต้าบ่ได้มาหาบ่
มาหาปีกายเทื่อหนึ่ง ให้ข้าวสอบหนึ่ง กับเงิน 100
ไผนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กินซะ
นึ่งเองลูกหลา งุ่มเฮ็ดแท้ๆ ลูก ผู้เจ้าบ่ได้นึ่ง เฮ็ดเด็กน้อยเขาอุ่นข้าว เขาปั่นมาให้ปั่นหนึ่งแม่ว่า เขาให้กิน ลูกบ่นึ่งดอก เจ้าบ่ได้มา บ่มีข้าวมาเขาว่า
ใจตนเจ้าเนาะอยู่คนเดียว
โดย จักได้เอ้ยล่ะเอ้ย
ที่แรกว่าจะมาล้างถ้วยอยู่ไสล้างอยู่แถวร้านนี่บ่
เท่าไหร่บ้านเราก็ เขาไปล้างจังหาลูกหลาเลาะใช่ดังก็ว่าแกงหัวลูก
รถเจ้าก็แก่แล้วเขาก็บ่อยากให้เขาบ่อยากใช้เด้เนาะ
เขาบ่อยากใส่เขาว่า ยันบาปยันเวรเขาว่า
แล้วอยู่เฮิรนหาอยู่หากินแบบไดซะอยู่คนเดียว
ต้องเชื่อแม่ก็ลวกผักจำแจ้ว
พักกันแจวก็ได้หาให้ลูกหลานบอก
ผักเก็บเป็นกระบะมาแล้วมันปงน้ำหัวน้ำห้าว ผักกระบอกกระดิ่งอะไรลูกผักห่ม
กับนึ่งข้าวนึ่งน้ำเด้ค่ะ
หนึ่งเอง เลย มันจะมีเขาแม่บื้นหือใจโยลามาหักอยากแต่ห้องว่ามีเขา เมื่อนั้นจะโอบมาให้เขาช่องถวยกับกลุ่มช่องมือ เขาหุ้งเขาเจ้า
ข้าวไปขอเอาบ่หรือว่าจังได
ฮะ
ขอบ่หรือว่าญาติพี่น้องเอามาให้
น้องเอามาให้
โอ้ แล้วถ้าบ่มีคนให้แล้วจะเฮ็ดจังไดจ้ะ
อยู่ก็จะนั่นแหละลูกกระบาดน้ำเมืองอะไรอ่ะ
กินไปนำมันนั่นแหละเนาะ
มันก็มันนั่นแหละลูก อาจจะเขาอีต้นศาสตร์เขาก็ให้กิน เปิดซองเบิ่งเมื่อเช้ากินเขายังไม่มีเขาโอ้ย พาลูกช่วยเขาจะให้ลึกนึงเขาว่า เออขอบใจลูกเลยเขาว่า
คนพ่อพี่น้องเพิ่นอยู่คนเดียว ลูกเต้าก็มาหาบ่อยอยู่บ่
สิกายมาเถอะนึงเนี่ยวะ ให้เงินแสนหนึ่งกับข้าวสอบหนึ่งสิกายปีนี้บ่เห็น
โอ้ยกินได้จากมื้อเงิน100,000กับข้าวสอบหนึ่ง
กลุ่มได้มือได้ลูกแสนหนึ่งฮะ เพราะเขาซื้อมือละ4-5,000 แล้วเขาอยากก็ซื้ออ้าวป้าลำโตจังโตก็อิ่มไปลูก เงินแสนหนึ่ง200,000เลยก็ไม่แห้งไปเลยพอได้เขาบ่มา
กินข้าวต้มขนมอยู่บ่ลูกที่ซื้อให้นี่กินอยู่บ่
จะรุ่มอันนั้นในเวียน
ฮะ
เขาโคบไปได้หรอล่ะ
เขายังนะ
เขาโคบเขาเกียบหันเด้เขาเวียนอันนั้นหมอยเวียนทางกลาง
อ๋ออยู่ไสมีอยู่นี่บ่ ถุงจักพัน
มัน15คนบ่ มันแพงหลวงบ่หันกิน
โอ้ยได้ลูกซื้อให้
เออ นี่เวียน
ไปว่าไปในเพาะลูกจะพาไปซื้อนี่ยังยาวยัง ระวังมันตกเด้อระวังมันตก ไปยัง
เอาออกบ่ได้บ่ลูก แล้วมันตกแตกของลาน
บ่เป็นหยังดอกอ่ะ เอาได้แม่ตู้นี่ หยิบเอาโลด สิเอาจักถุงหยิบเอาโลด ให้ลูกซื้อให้ พอบ่ถุงเดียวน่ะ
พอ
ถุงจักพันนี่ ถุงละ 15 เอาอีกบ่ พอบ่
พอแล้วล่ะ
พอแล้วเนาะ
เอาอย่างอื่นแน่ติ
เอาหยังอีกบ่
ขนมไข่เด้ บ่เอาบ่
เออ พอได้ใส่บาตรนาง พอใส่บาตรตอนเช้า แม่ใส่บาตรตอนเช้าลูก ครูบา
จักพันน่ะ พันหนึ่งจัก พันหนึ่งเท่าไหร่อยู่นี่แหละ
630,000.
630,000 อ๋อ 630,000 600,000 เด้อแม่
โดย
ซื้อขนมให้แม่ตู้ก่อน แม่ตู้เพิ่นอยากขนม พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันกินข้าวกินน้ำแต่เช้าซ้ำนี่ พอมาเห็นพอนี่ต้น บ่าวพรก็เลยซื้อให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบใจ ไปย่าง เอากินน้ำเด้ กินน้ำ มีน้ำบ่ เอาน้ำบ่ เอาน้ำใส่ ไป ไป พาไปซื้อให้นี่ เอาบ่น้ำนี่ เอากะย่างไป มาพี่ ย่างไปเอาน้ำมา น้ำเปล่า น้ำเปล่านี่ น้ำเปล่านี่ ร้านเรานี่ เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งมาให้เพิ่นแด่ ขวดละจักพันนี่
เมื่อใด เมื่อใด เมื่อใด
ถูกบ่ น้ำเปล่าขวดละ 7,000 กีบ พ่อแม่พี่น้อง 7,000 กีบนี่ 20 บาทนี่ก็ 10,000 กีบ 7,000 กีบก็มันจักบาทวะ หลายบาทแต่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวได้ขนมแล้วบัดนี้ กินให้หมดเด้อบัดนี้เด้อ
โดย บ่เด้อ มีแห้งแล้วล่ะ
ได้ สาธุ ซื้อขนมให้แม่ตู้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่ายังบ่ทันกินข้าวซ้ำเนาะ
ยัง แล้ว เขานุ่มก็ได้
ยังบ่ทันกินข้าวกินน้ำ แล้วพ่อสิ จะเอาเงินให้แม่ตู้เพิ่นก่อนนี่ตนเพิ่น แล้วพี่น้องเนี่ยให้เงินแม่ตู้เพิ่น50,000 กีบเนาะ อ้าวซื้อขนมให้ เอาเงินให้นำบาทเนี่ย
โดยขอบใจลูกหลานเด้อ
อยู่ดีไม่แห้งแม่
โดย
พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำนำทางเด้อ
เรามาลูกหลานแม่
สาธุ
แม่มาดูเด้อ
โดย โอเคเนาะพี่น้อง
มาที่นี่ก็แลนใส่แล้ว เครื่องใส่บาตร
โดยไปใส่บาตรบ่ใส่บาตรน้ำกินน้ำหลา
ใส่บาตรแม่ใส่บาตรตอนเช้าก็ได้บาตรผ้าให้
โดย
เขาแน่ขนมแน่